อ๋อ ขายดินปลูก 7 ถุง 100 ปลานิล เอ้ย กล้วยปิ้งบ่ 20 บาท มียำ 30 บาท ดูแม่ค้าก่อนเลย นี่ ขายทั้งกล้วย นี่เนื้อเจก <laughs> แวะผ่านไปผ่านมาก็เลยมาเห็นร้านมียำ ขายกล้วย ขาย โอ้ ขายทุกอย่าง เดี๋ยว มีอะไรกินมั่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวนะครับ คลิปนี้จะพามาดูร้านขายกล้วย อยู่ข้างถนนนี่ ผมผ่านหลายรอบแล้ว ผ่านไปผ่านมานี่ นี่ขายทุกอย่างเลยนี่ โอ้ นั่นไม่ใช่นี่ ไม่ได้
กินแป้งอะดีแล้ว
โอ้
โอ้ เสียงตาจ้าสระน้อย
อันนี้ครับ ตุ่มเจ้านี่ โอ้ อันนี้สุกแล้วนี่ สุกแล้วนี่
เจ้าพนมละลอ พนมมาตะเดินเจ้าพนมบาง
ขายดีเท่าไหร่ อันใดก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เนอะนี่ ชื่อร้านอะไรนี่ แม่ค้า น้ำขายยังไงนี่ อ๋อ มียำเจ้าแม่ข้างปั๊ม ปตท. นะ ปั๊ม ปตท. โอ้ หนูปั๊ม ปตท. อยู่ฝั่งนู้น มียำเจ้าแม่ อีกสักพักก็เป็นเจ้าพ่อ อ๋อ เจ้าแม่อย่างเดียว เจ้าแม่ เจ๊ดิ่งอะ เจ้าแม่นะ เจริญเลย เจ้าแม่มีหลายเจ้าแม่หรือเปล่า เด้อนี่ อยู่ข้าง ปตท. ถ้ามาจากเส้นสุรินทร์ ซ้ายมือ อยู่ซ้ายมือเนาะ นะ อะไรนะ นี่เนื้อมียำ เขาบอกว่าห้ามกินที่นี่ แต่เอาไปกินที่บ้านได้ กี่ทามอยซี่นี่ กินที่นี่ เดี๋ยวอันไหนเผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้เอาถุงนี้เนาะ นี่มียำ มียำจากอะไร จากบ้านสรีที่เฮาไว้ เออ จากสุรินทร์นั่นแหละเนาะ
ได้แล้วจ้ะ เรียบร้อย
เรียบร้อย โอเค ของผมถุงหนึ่ง ซื้อ โอ้ แม่ค้า อย่าเอ้ย
โอ้ย ยับเลย
แม่ค้าทำไมหลายคนเลยฮะ น้ำโค้กก็ได้ครับ
ยกมา
เอาเรื่องตรงทางหน่อย นี่เด้อ นี่กระถางต้นมงต้นไม้ก็มีเด้อพี่น้อง
ราคาเบาๆ มาให้บ้างเด้อ
ขายทั้งต้นพริก ต้นมะละกอ ต้นสะเดยนี่ โอ้ ขายทุกอย่างเลยนี่ ต้นทุเรียน ต้นมะละกอ ต้นทุเรียน ต้นพริก นี่ก็กล้วยไม้ ดอกไม้ก็มี กระถางละเท่าไหร่เลย 50 บาทหรือบาท แม่ค้านี่เลิกกี่โมงนี่
5 โมงกว่าค่ะ
เออ พอรู้บ้านเปล่าวะ บ้านพี่สาว เอาเด้อ มาดูต่อ มียำร้านอะไร ร้านแม่
มียำเจ้าแม่
มียำเจ้าแม่ มียำ มียำ
ปั๊มลำชี
ข้างปั๊มลำชี สุรินทร์
ที่ปั๊มลำชีก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย ใกล้ๆ มีส่งไหม มีบริการส่งไหม
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่คนแก่
นี่
คนไหล
มะละกอก็มี
มียำสาม สามสามเป็นเก้า ขนมสองเป็น 110
มะละกอก็มี
สองเป็น 110
อันนี้นมจีนเนอะ นมจีน มะละกอ กล้วย กล้วยปิ้งก็มี
เลยไหมจ๊ะ
อยู่ข้างปั๊ม ปตท. มียำเจ้าแม่ นี่ ขายทุกอย่าง
ตอนนี้อยากมาพูดเก็บอยากไปทางกันเทพพันเดียวเอง เดี๋ยวคุย เห็นยูทูบเขาลงในแบบอายุ80ไหม เดี๋ยวนี้น่ะ อะไรมันก็แบบมันมีหลากหลายเนาะ มีคนมีซิกแพคอีก
ว่าสั่งเจริญเลยให้สั่งเยอะเท่นี่
แต่ไอ้ผมเอง
<laughs> เนาะ โอ้แม่ค้านี่สงสัยมาปีเสร่หรอมาจากทุ่งนาหรอ
จะเอ๋
เป็นสวนเนี่ยสวนปลูกต้นไม้หรอนี่
170ถูกไหมคะ3 บาทจ้า เป็น110ขนม20 บาทบวกกับ90เป็น110แล้วน้ำ60ก็เป็น170
160ไม่ได้ปะ
เอา
กินในกินครั้ง
ได้ เขาจะกระเทศคนไหน 310นะคะ ไทย 022 022 022แล้วก็เอ๋ เขาปั้นเนาะแบบเปรี้ยวจี๊ดเลย
โอ้
โลกนี้เขาปั้นจริงๆเลย
รับกลับ
มือไวเอ้ย
โอ้หนูมาแล้ว ลูกค้ามาอีกแล้ว
รับอะไรดีจ้า รับอะไร
ลูกค้ามาอีกแล้วแม่ค้า
วันนี้วันหยุดเหรอคะ
โอ้
ขนมเมื่อวานหมดแล้วบอก ขนม
มีอยู่กี่อัน
ยายดาวขนมมีเหลืออันเดียวค่ะ
คิดค่าขนมยังเมื่อกี้สองห่อ
แล้วแต่อันนี้แถม
อ๋อ
เปรี้ยวจี๊ด ปั้นเปรี้ยวจี๊ดนะ
เหมือนมีโดนอะไรทับขา
กล้วยนี่กี่วันถึงจะสุกนี่แม่ค้านี่ เอาไว้กี่วันนี่
ประมาณ2 วัน
มัน2 วัน
จ้ะ
โอ้ กล้วยบ้านนะนี่
ถึงมา
แต่กล้วยหอมก็แล้วเลยนี่
20 30จ้า
กล้วยบ้าน ในขายเจ้าเนี่ยเหรอ
ขอบพระคุณค่ะ ได้อะไรด้วยคะ ได้ขนมนะ
กล้วยบ้าน ชาไทย กาแฟโกโก้ มีทุกอย่าง <laughs> โลน่ากรบอย่างเหรอวะ มีการ
อันไหนคะ
โลตกจิก
อย่าเพิ่งเอาไปเด้อ100อีก350เดี๋ยวค่อยมาเอา
นี่ <laughs>
ไว้จับ
อันนี้สลีมะพร้าว มะพร้าวน้ำมนต์
คิดได้นะที่คุยกัน
กระถางละ150 ป่ะ วันนี้กระถางใหญ่เลย
ให้ค่าตักแม่ลองสั่งแล้วหนูซื้อมาให้
กระถางใหญ่เกิน โอ้ใส่ตะกร้าเลยพี่น้องนี่
ให้800คุยกันได้ลูก
มีทุกอย่างเลย